จะรู้จักนะครับ ข้างหน้านี่เริ่มเศร้าแล้วข้างหน้าเริ่มแบบ ยังไงดีนะ มั่นใจหรือเปล่าครับ เพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ผมชอบมาก นะแล้วมันเป็นภาคต่อ ของเมื่อ 11 ปีที่แล้วครับ 11 ปีที่แล้วเนี่ยผมเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อน นะอะไรนั่งไหมนั่งไหมเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ11 ปีแล้วเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนตอนนั้นอยู่ปีหนึ่ง ไม่ต้องนับอายุนะขอร้องนะครับอย่าไปนับมัน 11 ปีที่แล้วเราเคยร้องเพลงนี้นะครับตอนที่สมัยไปนั่งร้านนม ร้านนมคือร้านขายนมนะครับก็คิดอะไรอยู่ ร้านขายแบบกาแฟร้านขายนมอะไรเงี้ยซึ่ง สาวๆก็จะเยอะมากนะครับเพลงนี้จะเป็นเพลงที่เปิดทุกร้านร้านไหนเปิดเพลงนี้ปั๊บเราก็จะเดินเข้าไปนั่งร้านนั้น ถ้ามีสาวๆสวยๆนี่ใช่เลยนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่ร้องเพลง ดีอย่างเดียวนะครับแต่พูดไม่เก่ง เพลงนี้นะคุ้นไหม นะ คุ้นบ้าง11 ปีที่แล้วใครร้องใครร้องเพลงนี้บ้างครับพูดไม่ค่อยเก่งแต่ รัก โอ้บอกอายุมากครับ ผมว่าแล้วไม่น่าเลย ผมคิดว่าเล่าว่าข้างหน้าเนี่ยจะต้องร้องเพลงนี้ไม่ได้ครับ11 ปีต่อมานะครับพี่ๆก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับอัลบั้มใหม่นะครับเราก็เลย อยากร้องเพลงนี้นะครับเพลงนี้เป็นภาคต่อของเพลงนั้นนะครับคือเพลงที่ชื่อว่า พูดไม่ค่อยถูกครับ ไม่เคยร้องนะจริงๆจะพยายามเป็นพี่กวางก็ไม่ได้นะ ทำไม่ได้ผมไม่ยาว ฉันก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ และก็ไม่รู้มาไกลแค่ไหน บนทางที่เราสองคน เดินผ่านไป รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยหลอก รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอกความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน ไม่รู้ต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ จึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ แต่คิดดูอีกทีเก็บไว้ คงไม่ดี อาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง ยังรออยู่ไหม
อยากลองไปนั่งร้องข้างล่างจัง
รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอกความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ แต่คิดดูอีกทีเก็บไว้ ไม่ได้
ช่วยกัน
อาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง คำว่ารักเธอ
เอาแฟนคลับเซนอยู่ไหนครับแฟนคลับเซน หลับยังหลับยัง ดีอย่าเพิ่งหลับนะ
ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไร ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ อาจจะ พูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง คำว่ารักเธอ
น้องๆชูป้ายแล้ว ต้อนรับการกลับมาของเซนปฏิภาณครับ เอาเปลี่ยนชื่อเหรอ เขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไร อะไรนะ ภูเวียง